สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับชีวิตในนอร์เวย์นะคะ นานมากที่ไม่ได้มานั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกี่ยวกับ การเตรียมตัวยื่นนะคะขอวีซ่าถาวรนะคะ ว่าใช้เอกสารอะไรบ้าง เพราะว่ามีเพื่อนสอบถามมาวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะมีโน้ตมาด้วยนะ เพราะว่าเรายื่น ของเราอ่ะยื่นวีซ่าถาวรไปเมื่อ ปี 2022 นะคะ ช่วงเดือนตุลานะคะ ก็อาจจะมีหลงลืมไปบ้าง ก็จะต้องมีโน้ตนะคะ ก็ เริ่มที่ ข้อแรกนะคะ อันดับแรกคุณสมบัติที่เราจะ ยื่นนะคะ ขอวีซ่าถาวรก็คือเราต้องอาศัยอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ 3 ปีครึ่งนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเราต้องยังคง อยู่ในสถานะนะคะ สามีภรรยากับคุณสามีคนเดิมของเรานะคะ แล้วก็ต้อง กรอกแบบฟอร์มนะคะ เรียกว่าใบยืนยัน สถานะสามีภรรยานะคะกรอกแบบฟอร์มแล้วก็เซ็นชื่อทั้งสองคนด้วย แบบฟอร์มตัวนี้จะมีอยู่ในเว็บไซต์ของ UDI นะคะปริ้นออกมาได้ ข้อ 3 นะคะก็คือ เราต้องสอบวัดระดับ ความรู้นะคะ ภาษา norsk แค่การพูดเท่านั้นนะคะ การพูดให้ได้ R2 นะคะ muntlig ข้อที่ 4 นะคะ คือต้องเรียนวิชาสังคมให้ครบชั่วโมง 50 ชั่วโมง อันนั้นคือสมัยเรานะ รุ่นเรา 50 ชั่วโมง แต่รุ่นนี้เราไม่แน่ใจนะคะ ก็ต้องอัปเดตนะคะว่ากี่ชั่วโมง แล้วก็ จะมี ต้องเรียนนะคะ หลักสูตรภาษา norsk ให้ครบ 550 ชั่วโมงนะคะ เหมือนกันคือนั้นเป็นรุ่นเรานะคะ แต่รุ่นปัจจุบันก็ต้องอัปเดต ซึ่งทั้งการเรียนวิชาสังคมนะคะ แล้วก็การเรียนหลักสูตรภาษา norsk นะคะ ตอนนี้เราต้องไปขอใบจากโรงเรียนนะคะ ครูเขาก็จะปริ้นนะคะ มันเหมือนเป็น เอกสารมาให้นะคะ ยืนยันว่าเราเรียนครบตามที่UDI กำหนดนะคะ จะกำหนดไว้ต้องเรียนครบชั่วโมงด้วยนะคะ ข้อที่ 6 ก็คือต้องมีรายได้ตามที่ UDI กำหนดเหมือนเดิมนะคะ ตอนที่สมัยเรา ก็คือยอดอยู่ที่ประมาณ 280,000 โครนต่อปีกลมๆนะคะ แต่ปัจจุบันนะที่เพื่อนไป ยื่นมานะคะ น่าจะประมาณ 300,000 แล้วนะคะ ก็คือและเราก็ต้องทำงานนะคะ เสียภาษีภายในระยะเวลา 1 ปีนะคะ มีรายได้ตามที่เขากำหนด ถ้าเพื่อนๆมีคุณสมบัติครบนะคะ ตามที่เราได้พูดมานะคะ ก็เตรียมเอกสารให้พร้อมเข้าไป ยื่นออนไลน์ จากนั้นก็ ไปจองวันเพื่อจะไปยื่นเอกสารที่สถานีตำรวจในเมืองที่เราอาศัยอยู่ค่ะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะ ยื่นขอวีซ่าถาวร ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ